สับมะละกอจ้า ตำบักหุ่งและเมนูต่อไปตำบักหุ่งเด้อค่ะ ส้มตำกุ้งสด ลูกชายอยากกินส้มตำกุ้งสด เช้าซื้อมาแล้วแกะกุ้ง ยามมื้อแลง กินส้มตำกุ้งสด รอลูกชายมาก่อน เพิ่นไปออกกำลังกาย สับบักหุ่งถ่า มาเด้อ ถ้ามากินตำบักหุ่งเด้อค่ะ ดูมีด <laughs> ไปใช้อันนี้ขูดด้วย ใช้ทั้งสับทั้งขูด อันนี้มันจะเส้นเล็ก แล้วก็เอาเล็กผสมใหญ่ไป อย่าลืมมากินส้มตำกันนะคะ อย่ามากินตำบักหุ่งกันเด้อ ตำบักหุ่ง